เริ่มเลย เย้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chiu Lifestyle ค่ะ วันนี้ขับรถมาไกลถึงอยุธยานะคะ ที่ร้านเรือนไทยกุ้งเผา
เขาต้องต่อคิวก่อนหรือเปล่า
นี่คือคิว
คิวเยอะนิดนึงค่ะวันนี้
ตอนนี้กำลังรอคิวอยู่นะจ๊ะ
คิวยาวมาก
เวอร์เวอร์
แต่ก็รอ
ขับมาตะไกลละ
เริ่มรอ
จ้ะ มีเด็กน้อยชาร์จพลังอยู่ในรถนะ หลับแล้วลูกดีแล้ว รอคิวนานเดี๋ยวเงะเงะนะ เอามาดูเมนูรอกันก่อนเลยจ้ะ มีอะไรบ้าง
อะไรนะ ต้มโคล้งหนึ่ง
จัดไปต้มโคล้งเหรอ หรือว่าต้มอะไรนะ
ต้มโขง
โป๊ะแตก
อ๋อเออใช่ โทษจำผิดต้มโขง
อ๋ออันนี้คือโป๊ะแตกหรือโค้ง
ไม่เอาต้มโขง
อ๋อ
จำผิด หมดแล้ว
มะนาวอยากกินมะนาวโซดา
มะนาวโซดาน่าจะต้องสั่งร้านข้างหน้านะ ร้านตรงที่เรายืนรอ
กุ้งใหญ่หมดจ้า
อย่าได้อ่ะ
อยากกินอ่ะ
ไปเราไปหาที่ยืนรอก่อน
เดี๋ยวรออย่างตื่นก่อน พามาให้อาหารปลา นี่นะคะ ระหว่างที่รอคิว 20 กว่าคิว เราก็มาดูน้องกุ้งกันก่อนนะจ๊ะ พี่เขาน่ารักมาก หนูอยากให้ถ่ายด้วย <laughs> น้องกุ้งเขาก็จะทำเป็นแบบ ใส่ในตัว ก้างเอาไว้ ชั่งเอาไว้ ตัวใหญ่มากอยู่นะ
สองจานจ้า
โอเคโอเคครับ
เอากล้องด้วยนะ
น้องหลับ มีกรนเบาๆ หลับดีแล้วจ้ะ เติมพลังกัน ไม่อย่างนั้นก็โวยวายแน่นอนระหว่างที่รอ ที่กรวดน้ำ น้องบอกนี่คือที่กรวดน้ำ เรด ต้นไม้ใหญ่ ต้นโพ
ตอนนี้นะคะเราได้จองคิวแล้ว แล้วเราก็มาไหว้พระรอก่อน ก็ร้านจะอยู่ติดกับวัดเชิงเลนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปรอที่ร้านอาหารต่อจ้า หิวไหมจ้า
หิวค่ะ ลองท้องมาแล้วแต่ก็ไม่อยู่
<laughs>
เบอร์เกอร์คิงก็ไม่อยู่ท้อง
เดี๋ยวไปดูตอนสั่งกันนะ
ตอนนี้ได้โต๊ะแล้วนะจ๊ะ ถือว่าคิวรันเร็วมากเหมือนกันนะ แล้วคือที่นี่โต๊ะหลายร้อยโต๊ะได้เยอะมาก คือแบบยาวเป็นเกือบกิโลอ่ะ
เออใช่
ลุกไปนู่นลุกไปนู่น ลุกไปไปไกลมากไปไกลมากลุกไปอีกลุกไปอีกจ้า เมนูบิงซูน่ากินจัง มีประวัติด้วยนะจ๊ะ อยู่หลังเล่ม
อยู่พัดลมใหญ่โอ้โห
ผ่องอ่ะ เธอผ่องจังเลย
โหมีปลา
นี่
เทียนด้วย
ผิวแดง
ไปดำน้ำมา นี่คือดำแล้วเหรอ
ดำแล้ว
กุ้งเผากุ้ง
เป็นการกลมกล่อม
เสียใจกุ้งตัวใหญ่หมดอ่ะ จุ้งจุ้ง เสียดายกุ้งใหญ่หมด อยากกินมันกุ้งอ่ะ
ไปดูบอกตาดูค่ะ
ยังตื่นแล้วฮะ
เยี่ยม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 
ยังมัมมัม
ได้ไหมตายโยนได้ไหม โอเค นี่อ่ะ
ให้อาหารปลาครับ
มัมมัม
สู้
โอ้ยโอ้ยมาฉีกไม่ทันแล้ว เด็กน้อยอารมณ์ดี
ร้านกาแฟ ที่ร้านเรือนไทย
อันนี้ของ
มีคูปองด้วย ในร้านกาแฟมีขายเครื่องรางเลยนะ ธนบัตรนี้ด้วย แบงค์เก่า เด็กสมัยนี้จะรู้จักแบงค์10ไหมนะ ได้มานะคะ
ตุ้งเน่งตุ้งเน่งตุ้งเน่ง
เย็นซาซับซาใจมาก ไปจ้า สถานีต่อไป
เยียบเยียบ
เอานึกว่าดู
เยียบ
ไปที่พักก่อนนะคะ
ประตู
ประตูท่าแพ
ไปที่ละคัน
ประตูท่าประตูอยุธยา ชะอมด้วย ประตูท่าชะ ประตูท่าอยุธยา ที่ไหนเป็นที่ไหนวะเนี่ย จ้า เคยเห็นจ้านี่นี่หนึ่งตัว
เออแต่อากาศดีมากเลยนะ
นี่สองตัว
จะเข้าหรือไม่เข้า
โอ๊ย
น้องจะนั่งป่ะเหอะ
โอ๊ยชี้ละ
เป็นทางเขา
ถึงที่พักแล้วจ้า เราเข้าไปดูข้างในกัน ดูหน้าน้อง
เอากุญแจรถที่บีมมา
สติ๊กเกอร์ ไป
ข้างบนมันเป็นไม้เขาบอกห้ามน้องวิ่งแต่ว่าทำไม่ได้ ห้ามน้องวิ่งอะน้อง
ยากอ่ะ
โอ้ยดูเอง
อ๋อหมอนข้างกับหมอนของเขา
ติดกัน ย้ายมาหลายรอบแล้วไม่ใช่หมายถึงว่า
หอพัก
บางออนเนี่ยก็ได้
ดีอ่ะ สไตล์นี้เลิศ มีล็อกเกอร์ เก็บของ มีเก้าอี้ ไมโครเวฟ น้ำ แล้วก็มีข้างบนนะจ๊ะ เมื่อกี้ สติ๊กเกอร์หลุดใช่ไหมลูก ไปดูตรงนี้หน่อยนะคะ ฝั่ง นี้คือ ห้องพัก ชั้นหนึ่งนะคะ แอบดูสไตล์ห้องข้างใน กว้างเหมือนกันนะ แล้วก็ลึกมากด้วย มีบันไดตรงนี้นะทางออก No smoking สุดนี่เลยจ้า มาหันกลับไป นู่น <laughs> ลึกมาก ลึกมากๆเลย มีอยู่2ชั้นนะคะ เราอยู่ชั้นบน แล้วคุณป้าบอกว่า ไม่มีห้องข้างล่าง ข้างบนเป็นไม้ พยายามอย่าให้น้องวิ่งนะคะ เสียงตุบตับตุบตับ เดี๋ยวรบกวนห้องอื่น
น่าจะโดนไล่ออกอะน้อง
น่ารักมากเลยเขาย้ายห้องจากข้างบนไปข้างล่างให้นะคะ
จ๊ะใครเอามาให้
เพราะว่ากลัวว่า อย่างจะวิ่งไงเดี๋ยวกลัวรบกวนห้องอื่นเขาก็เลยจัดมาอยู่ข้างล่างดีกว่า
มันเป็นพื้นไม้ มันเป็นพื้นไม้แล้วก็คือเขาบอกว่าอยากให้น้องเสียงดังอยากให้น้องวิ่งก็เลยบอกว่าไม่รับปากค่ะขอห้องข้างล่างได้ไหมคะ เพราะว่าเรานอน2 คืนแขกน่าจะตื่นกันทั้งโรงแรมค่ะ
ใช่คึกแน่นอนนอกบ้านคือแบบเปลี่ยนที่ยิ่งตื่นเต้นเนี่ย
แต่น้องคือ ก็เลยเกรงใจคนอื่นด้วย
น่ารักมาก
ก็เลยขอเขา แต่ว่าตอนกลางคืนก็คือมาจอดรถ
400บัตรประชาชน1ใบ
นี่
นี่ค่ะ
เป็นแบบ การ์ดแบบนี้
คนเดียวพอค่ะ
7:30 ถึง 10 โมงเช้านะคะ เป็นโถงข้างบนนะคะคุณลูกค้า
ข้างบนนะคะ
ตอนขึ้นข้างบน
ข้างบน
รบกวนถอดรองเท้า เราจะมีชั้นวางรองเท้าให้นะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
มีถอดรองเท้าก่อนขึ้นนะคะอาหารเช้า 7 โมงถึง 10 โมง
ต้องกรอกตรงไหนอีกไหมคะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ คุณลูกค้ากรอกแค่นั้นพอค่ะ
อันนี้คือราคารวมแล้วนะ
ค่ะ
ค่าที่พัก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อาหารเช้า ดีงามมากจ้า ใครมองหาที่พักที่อยุธยานะคะที่แบบชีวิตแบบ slow life ไม่ต้องแบบอยู่ในโรงแรมนะที่นี่แนะนำเลย ห้องพักคือสะอาดเงียบสงบแล้วก็ราคาไม่แพงมีอาหารเช้าให้ด้วยนะทุกคนเลิศ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับตลาด สามารถที่มันเดินทางได้ไปตรงนั้นก็คือวัดเก่าละ เราข้างๆใครหิวยามดึก ก็มีอาหาร ที่จอดนะคะคุณป้าบอกว่า พยายามจอดให้มาอยู่ใกล้แอเรียตรงนี้ที่มันมีเส้นขาว ถ้ามันเต็ม ก็จอดฝั่งนู้นได้ที่มันเป็นขาวเหลือง แต่ว่าต้องจอดแบบแนว เส้นแบบ ขนานกับฟุตบาท ตรงนั้นเขาบอกมีกล้อง CCTV สามารถ ส่องทางนู้นได้นะคะดูความปลอดภัย ที่นี่มีอยู่ 24 ห้องนะ แบ่งเป็น 2 ชั้น ชั้นละ 12 ห้อง แล้วก็มีเบรคฟาสต์อยู่ชั้น 2 แต่ต้องถอดรองเท้าข้างล่างนะคะขึ้นข้างบนเพราะว่าข้างบนเป็นพื้นไม้นะ รีวิวห้องนะคะ คืนนี้ยังอยากนอนกับตายายนะจ๊ะ <laughs> มา ส่วนเรากับน้องสาวนั้น มาจ้ะ โอ้ห้องสะอาด มาจากกว้างอยู่เด้อ สะอาด นี่นะจ๊ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือห้องน้ำ เฮ้ย โอเค เลิศ
เก้าอี้ใหญ่มากอะ เก้าอี้ใหญ่มาก เก้าอี้ใหญ่มาก
เหมาะกับก้นถูกไซส์ฮะ ห้องนี้ก็มี ระบบจับเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ ถ้าใครสูบบุหรี่ก็ถือว่า ปลอดบุหรี่อยู่ดีมากเลย แต่ว่าข้อเสียก็คือ ไม่มีตู้เย็นเล็ก ในห้องนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงไร้สาระ ตอนนี้เราได้เช็คอินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามาในห้องแล้ว ว่าง มากๆเลย ทาดา เรานอนกันสองคน ส่วนหยางนอนกับตาตายายาย เดี๋ยวต่อไปเราจะออกไป ไนท์บาซ่าเป็นถนนคนเดิน แล้วก็เดี๋ยวซื้ออาหารเข้ามากินกรุบกริบ นะจ๊ะ ว่างจัง ว่างจัง ว่างจัง
ฉันจะเอาลง Facebook ฉันจะลง YouTube
ไม่โฟกัสอ่ะ อยู่ไกลไปอ่ะ บ๊ายบาย
หนึ่งจุดได้ เปิดดูดิ